มติคณะรัฐมนตรีตั้งแต่23มีนาคม2564ที่ผ่านมานะคะก็เห็นชอบตามที่กระทรวงการคลังเสนอมาเกี่ยวกับมาตรการที่จะให้ความช่วยเหลือฟื้นฟูผู้ประกอบธุรกิจที่ได้รับผลกระทบจากโควิดนะคะมาดูค่ะรายละเอียดเนี่ยแบ่งเป็น2ขาพี่เอกคะอันนี้เนี่ยนะคะเป็นมติคอรม23มีนาคมคือเขานำวงเงินที่เหลือ นะคะประมาณ3.5แสนล้านบาท3 5 0 0 0ล้านบาทจาก5แสนล้านบาทตอนนั้นซอฟโลนของธนาคารแห่งประเทศไทยก็จนถึงวันนี้ก็เกือบ3เดือนละตั้งแต่มติครมอะอย่าเพิ่งนับเดี๋ยวจะให้นับตอนช่วงท้ายงวงเงินตรงนี้ค่ะคุณผู้ชมคะเป็นวงเงินที่เหลือจาก5แสนล้านตอนนั้นเนี่ยใช้ไปแค่หนึ่งแสนห้าหมื่นล้านเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นตรงนี้เหลือแล้วทําอย่างไรเขาแบ่งออกเป็นสองขาค่ะขาแรกเนี่ยเป็นมาตรการที่1นนะคะอันนี้ก็ยังเป็นซอฟท์โลน แต่เป็นซอฟโลนที่เงื่อนไขเนี่ยผ่อนปลนมากยิ่งขึ้นนะคะ 2, สองแสนห้าหมื่นล้านไปเพิ่มสภาพคล่องในการดําเนินธุรกิจฟื้นฟูธุรกิจต่างในรายละเอียดเนี่ยขอขอไม่ลงแล้วกันเพราะว่าพูดไปหลายครั้งแล้วนะคะอ,อันนี้คือขาที่หนึ่งส่วนขาที่สองค่ะเป็นวงเงิน1น0 0งแล้านบาทเป็นมาตรการสนับสนุนคือเป็นการรับโอนทรัพย์สินมาแล้วก็พักชําระหนี้ แต่ว่าเจ้าของทรัพย์สินนั้นเนี่ยนะคะที่เป็นลูกหนี้กับธนาคารเนี่ยสามารถจะบริหารจัดการธุรกิจของตัวเองได้แต่ว่าไม่จําเป็นต้องจ่ายหนี้ในช่วง<อ>นั้นขณะเดียวกันเมื่อไปเข้า Asset ซ a เฮ Housing แบบนี้แล้วนะคะภายหลังจากที่มีการชําระหนี้ทั้งหมดอะไรต่างๆเนี่ยมีโอกาสแรกเลยเป็นสิทธิ์แรกนะคะที่จะสามารถซื้อทรัพย์สินนั้นคืนได้คือคือหมายถึงว่าคือ กู้เงินเนี่ยสับสนสินเชื่อเสร็จแล้วก็ค่อยมีสิทธิ์ในการซื้อสินทรัพย์คืนได้ถูกไหมฮะนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นและเป็นมติครมในวันที่23มีนาสองพนนะครับจริงๆแล้วมันมีมาตรการที่2เงด้วยนะครับมาตรการที่2มันก็จะมีอีกวงเงิน10,000ล้านบาทนะครับ,บวงเงิน1 0 0 0 0ล้านบาทก็มีตัวเลขที่ประกอบด้วยนะครับอันนี้ไปอีกการหนึ่งละนะครับอ,อันนี้เป็นเงื่อนไขเนี่ย พี่เอกคะที่บอกว่าจะมีเงื่อนไขคือเป็นเงื่อนไขที่ผ่อนปลนจากของเดิมนะคะคือผู้ประกอบการที่มีสินเชื่อกับสถาบันการเงินแต่ละแห่งเนีไม่เกิน500ล้านบาทขอสินเชื่อได้ไม่เกิน30%คือของเดิมเนี่ยอยู่ที่20%นะแล้วก็ไม่เกิน150ล้านบาทนี่คือแล้วแต่เงื่อนไขไหนจะถึงก่อนนะคะขณะเดียวกันถ้าหากเป็นผู้ประกอบการที่ไม่มีสินเชื่อกับสถาบันการเงินแห่งใดแห่งหนึ่งเลย เป็นลูกค้าใหม่ว่างั้นเถอะขอสินเชื่อได้ไม่เกิน20บล้านบาทอัตราดอกเบี้ยไม่เกิน2%ต่อปี2ปีแรกและ5ปีไม่เกิน5%้รต่อปีเดี๋ยวก่อนนะผมจาได้ทั้งหมดที่คุณเล่ามาเนี่ยมันเป็นเรื่องเดิมที่เคยที่ออกมาแล้วไม่ใช่เหรอใช่ใชแล้วคุณต้องการมาเล่าว่าอะไรก็ตั้งแต่วันที่23มีนาคมที่ผ่านมาก็ใช่ไงแล้วตอนนั้นก็กลัวกันว่าพอขอจริงๆแล้วมันไม่ได้ตามนั้นแล้วก็มีเสียงสะท้อนมาว่าพอ SME SME จริปขอเอี่ยไมช่ลูกค้าเก่านะ ทุกคนก็จะถามว่ามีสินทรัพย์เท่าไหร่นะแล้วมีอะไรเท่าไหร่คือปัญหาไม่อยู่ตรงนั้นคุณสนั่นอังอุบลคุณประธานกรรมาการหอการค้าไทยและสภาหอการค้าไทยนะคะคเปิดเผยชัดเจนเลยค่ะบอกว่ามาตรการทั้งต่างๆเนี่ยที่ฟังเล่ามาให้คุณผู้ชมฟังหมดเนี่ยนะคะค,คุณสนั่นอังอุบลคุณบอกว่าขณะนี้โครงการสินเชื่อฟื้นฟูเนี่ยทำได้ช้ามากมีสินเชื่อที่ได้รับอนุมัติเพียงแค่20 0 0 0ล้านบาทเท่านั้นเองจากยอดจากยอดเมื่อสักครู่คือ250,000้านล้านนะคะ ขณะที่โครงการพักรัพย์พักหนี้มีผู้ได้รับความช่วยเหลือเพียงแค่4ี่รายเท่านั้นครับแล้วก็มีวงเงินที่เข้าอนุมัติโครงการเนี่ยอนุมัติไปแล้ว910ล้านบาทคือนี่มันเป็นปัญหาค่ะคุณสนั่นอังอุบลคุณก็เลยบอกว่ามีการเข้าไปพบแล้วก็หารือกับคุณสุพัฒนพงพันมีชาวรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานก็ฝากนะคะคุณสุพัฒนพงศ์บอกว่า ได้ได้ฝากขอให้ธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยขยายมาตรการพักซับพักหนี้อเอาขาที่สองก่อนอขาที่สองที่พูดถึงเนี่ยที่บอกว่าไม่ต้องจ่ายเงินพักดอกเบีย้ยพักอะไรต่างๆเนี่ยนะคะ,ะคุณสนนบอกว่าขอให้มันขยายครอบคลุมถึงการให้เงินกู้เพิ่มเติมได้ไหมเพื่อเอาไปใช้เป็นเงินทุนหมุนเวียนเพื่อเสริมสภาพคล่องอันนี้เข้าใจคุณสนนเลยเพราะว่าถึงแม้จะมีหนี้เนี่ย แล้วเอาไปพักไว้เนี่ยแต่มันไม่มี cash flow ในการคือไม่มีมเงินแกทาธุรกิจใหม่เขากำลังจะเปิดเมืองกันแล้วไม่มีเงินในการทําธุรกิจใหม่<ช>ก็เลยจะขอ,อะก็เลยจะขอให้ธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยขยายมาตรการในขาที่2เนี่ยให้รวมไปถึงที่ว่าให้เงินกู้เพิ่มเติมได้ไหมนะคะขอเพิ่มอีกประมาณ30%ของหนี้เดิมะจะใช้หลักประกันเดิมก็ได้ หรือ,อะจะนําหลักประกันใหม่ไปวางเพิ่มเติมก็ได้อันนี้อันนี้กรณีดีเลยนะคุณสนั่นพูดในกรณีมีคนมีหลักประกันนะมันจะมีหลายคนที่ไม่มีหลักประกันเพียงพออีกใช่แต่ว่าในโครงการนี้เนี่ยยังไงคุณก็ต้องมีสินทรัพย์อยู่เพือจะไปเข้าโครงการได้คิดดูสิคุณมีสินทรัพย์คุณยังกู้ไม่ได้อ่าแล้วเสร็จแล้วธ<ช>นาคารไทยว่าย,ยัางไงค่ะต,ตอนนี้นะคะการเสริมสภาพคล่องให้กับ SME ที่ได้รับผลกระทบจากโควิดเนี่ยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจ้างงานการประคองธุรกิจให้ผ่านพ้นไปได้คุณสนั่นบอกว่าเดี๋ยวจะไปเดินสายพบกับ CEO ของธนาคารทั้งหมด5แห่งด้วยกันนะไปทําความเข้าใจแล้วก็แก้ไขอุปสรรคปัญหาต่างๆร่วมกัน คือไปนั่งจับเข่าคุยกันว่าเอ๊ะทำไมถึงไม่ปล่อยทําไมถึงมีปัญหาคุณสนั่นจะเดินทางไปด้วยต,ตัวเองเขาตอบอย่างเดียวอ่ามีความเสี่ยงไงแล้วก็แน่นอนค่ะว่าสิ่งที่หอการค้าจะเสนอเนี่ยก็คือเมื่อไปได้พบกับทางธนาคารแล้วเนี่ยนะคะคก็จะเอามาพูดคุยกับสมาชิกของตัวเองอนะคะคุณสนั่นบอกว่าคาดว่าประมาณสัก2สัปดาห์เนี่ยจะได้ข้อสรุปที่ชัดเจนอบอกเสียดายจริงๆค่ะถ้าหากโครงการนี้ไม่ประสบความสําเร็จเพราะว่าเป็นโครงการที่ดีทีนี้มีแหล่งข่าวจากทาง หอการค้าไทยบอกว่าไม่ว่าจะเป็นสินเชื่อฟื้นฟูที่บอกไปหรือว่าพักซับพักชําระหนี้เนี่ยนะคะทําไปบ้างแล้วแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นลูกค้าชั้นดีเป็นลูกค้าชั้นดีเท่านั้นส่วนใหญ่ลูกค้าชั้นดีเนี่ยจะ,ะจไม่ค่อยได้รับผลกระทบะในกลุ่ม SME ตอนนี้ยังไม่เข้าถึงสภาพคล่องเลยนะคะปัญหาก็คือว่าทําอย่างไรให้ธนาคารมีความมั่นใจในการปล่อยกู้ทีนี้แบบ,แบบที่บอกไปว่าคุณสนานจะไปจับข่าวคุยเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะได้ผลมากน้อยแค่ไหนคือ อย่างน้อยไปคุยแล้วก็ไปดูซิว่าปัญหาอยู่ตรงไหนแล้วก็จะได้ช่วยกันแก้ไขได้ไหมก็คือง่ายๆเลยคืออย่างนี้ผมก็เป็นสมาชิกของหอค้าไทยคือในหอค้าไทยเนี่ยมันประกอบด้วยบริษัทหลายขนาดคุณฟางฮะท่านผู้ชมครับบริษัทขนาดใหญ่เนี่ยไม่มีปัญหาเรื่องการขอกู้อยู่แล้วแต่บริษัทขนาดกลางหรือขนาดเล็กอ่ะโดยเฉพาะขนาดเล็กเขามีปัญหาโจทย์มันอยู่ตรงนี้แล้วยังไงต่อค่ะมาดูนะคะตัวเลขค่ะเพราะว่าเป็นตัวเลขที่ทาง ธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยเขามีการอนุมัติกันไปนะคะ<ช>อันนี้เป็นมาตรการพักรัพย์พักหนี้อันนี้ไม่เป็นไรอันนี้ผ่านไปได้เลยเพราะเร่ก็เข้าใจกันหมดแล้วเพราะว<ช>่าพูดมาหลายครั้งละมาดูภาพรวมภาพรวมตั้งแต่23มีนาคมที่พี่เอกบอกว่า3เดือนแล้วนะคะขาแรกคือโครงการสินเชื่อฟื้นฟูของรัฐบาลเนี่ยอนุมัติไป20,000กว่าล้านบาทผ<ช>ู้ดได้รับความช่วยเหลือก็คือ8,218รายวงเงินอนุมัติเฉลี่ยอยู่ที่2ล้าน5 0 0 0บาทต่อรายส่วนอันนี้ค่ะ อันนี้อันนี้อืดแล้วอันนี้อันนี้อืดกว่าอันนี้อืดกว่าอืดกว่าค่ะเพราะว่าอันนี้ทําไมอืดแล้วเพราะว่ามาจากวงเงินใหญ่สองแสนกว่าล้านใช่ไหมอันนี้สองแสนกว่าล้านแต่ว่าแต่ว่าคืออันนี้คืออนุมัติก็สองสิบเปอร์เซ็นต์่าพี่เอกบอกประมาณสิบเปอร์เซ็นต์ประมาณประมาณนะคะทีนี้อันนี้อืดกว่าคืออืดกว่าคือพี่เอกดูผู้ได้รับความช่วยเหลือเนี่ยตั้งแต่สามเดือนคือสี่รายเท่านั้นเองอ่ะ มันจะไม่อืดได้ยังไงอะคะคือ,ค,อคือมันก็คอนเซปต์เดิมะฮะคุณฟังท่านผู้ชมก็คือว่าแบงค์เขาไม่ยอมปล่อยกู้ที่เขามีความเสีย่ยงคุณจะเอาอะไรไปคุยเขาก็ไม่ก็ก็ก็ไม่ถึงแต่ผมว่านะมันมีเรื่องใหม่ๆที่ธนาคารแห่งประเทศไทยเขาก,กำลังจะทำนะมีหลายาเรื่องพอดีข่าวมันเพิ่งออกเราคงยังไม่ได้เตรียมคือธนาคาราไทยเนี่ยเขาพยายามจะไปช่วยแบงค์ในบางเรื่องและอาจจะขอความร่วมมือให้แบงค์ปล่อยได้นะครับเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องนั้นน่าสนใจกว่าแต่ถ้าเกิดโครงการแบบเดิมนะคือบอกว่าบังคับเอาวงเงินมา ให้ปล่อยเท่านั้นเท่านี้นะผมเป็นแบงมมก์ผมเอกชนผมมีพูดถึงพูดเรื่องไรผมจัปล่อย ผมก็ปล่อยเฉพาะบริษัทที่เป็นบริษัทใหญ่ๆที่ผมไม่มีความเสี่ยงแค่นั้นเองแต่ภาพนี้ก็คือว่าเราเห็นตั้งแต่ช่วงปี63แล้วเราเห็นมาตลอดชีวิตเราครับมาจะเห็นตั้งแต่ปี63เราเห็นชัดเจนว่าปี63ถึงแม้ว่าจะออกมาตรการต่างๆออกมาเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะขยับขยื่นไปไหนได้ก็จะเห็นตัวเลขแบบนี้และค่ะคุณผู้ชมอย่างไรก็ตามมีความหวังเดี๋ยวรอเขาคุยกันแล้วก็รวมถึงมาตรการใหม่ๆที่จะออกมาด้วยเนี่ยนะคะปรากฏว่าคุณสุพันธ์มงคุณสุธีประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยก็ได้พูดถึงเเเรื่่่อองนนนีี้ชดยววกกับา ทางธนาคารแห่งประเทศไทยแล้วก็รวมถึงสมาคมธนาคารไทยเนี่ยก็กําลังเร่งดําเนินการกันอยู่ว่าเอ๊ะจะทํายังไงให้ผู้ประกอบการได้เข้าถึงแหล่งเงินทุนได้เร็วขึ้นแล้วก็มีจํานวนมากขึ้นด้วยโดยเฉพาะสองโครงการนี้คือค,คือก็เวิร์กกันอะแต่ไม่รู้จะเวิร์กกันยังไงนะคะแ้เสียงคนคนพูดก็อ่อยๆนะเนี่ยมันเหมือนเป็นทางตันนะพี่เอกส,ส,สิ่งที่เรานำเสนอเนี่ยสิ่งที่เรานําเสนอเนี่ยเป็นเป็นการนําเสนอว่ามาตรการไม่ว่าจะคลอดออกมากี่มาตรการมาตรการออกมาเนี่ยคือมันไม่มีใครไป ฟอลโล่อัพแล้วดูว่ามาตรการเหล่านั้นเนี่ยมันได้ผลไหมคือถ้าไม่ได้ผลคุณก็ต้องไปแก้ไขเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือเป็นหนึ่งตัวอย่างในนั้นที่เรารได้เห็นนี่เป็นครั้งที่2แล้วที่ออกมาตรการออกมาใช่ไหมคะคคเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวทางเอกชนเขาก็พยายามอยู่แล้วกันนะคะว่าจะแก้ไขปัญหนาน,นี้อย่างไรนะคะแต่ว่าในส่วนอีกหนึ่งเรื่องที่สําคัญก็คือเรื่องของโคอ่าเอกชนเขาขอมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะตอนนี้เนี่ยนะคะคุณสุพันก็บอกว่า เป็นอีกหนึ่งความหวังนะคะในการช่วยเหลือผู้ประกอบการที่จะให้ก้าวข้ามผ่านวิกฤตไปให้ได้ทีนี้ล่าสุดในการประชุมเวทีของคณะกรรมการร่วมภาคเอกชน3สถาบันหรือว่ากกร,รที่มีไปเมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะก็คุณสถันบอกว่า,าคุณสุพันบอกว่ายังไม่ได้มีการหยิบยกเรื่องโคเพขึ้นมาพูดคุยกันเลยเห็นไหม มันนี่ยมันต้องเนี่ยผมเดาได้อยู่แล้วแหละเพราะมันเป็นปัญหาแบบนี้มาตลอดเวลามันไม่ใช่แค่63-64นะคุณฟังท่านผู้ชมครับมันเป็นปัญหาตั้งแต่ในอดีตจนถึงปัจจุบันไม่งั้นมันจะมีนี่นอกระบบทําไมไม่งั้นมันจะมีดอกเบี้ยเงินกู้ลูกค้าชั้นดีชั้นไม่ดียังไงทําไมบริษัทใหญ่ๆมีดอกเบี้ยเงินกู้3%บริษัทเล็กๆถ้าเขาปล่อยมีเงินกู้8%ดอเมันเป็นปัญหาอย่างนี้มาตลอด